สั่งได้เลยลูก เดี๋ยวพ่อจะให้ทำอาหารรับรอง
ได้เลยพี่ค่ะเสด็จพ่อ กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
โอ้ย
ยำอันทะปัสสาวะอาชานะพี่ค่ะ
มีเฮอด้วย
อะไรเพคะเจ้าพี่
อัน
มีไหม
กาญจนา ไอเมนูนี้เมืองเราพอมีไหม
ไม่เพคะ
ยำ
มีหม่อมพ่อมีทุกเมืองอะเนี่ย
ไม่มี
ยำอันทะปัสสาวะอาชา
ไม่มีลูกเมืองพ่อไม่มี
มีพ่อมีทุกเมืองเลย
ไม่มีเมืองนี้ไม่มี
มันตรงตัวเลยนะเด็กพ่อ
อะไรอะลูกฮะ
ยำก็คือยำอันทะก็คือไข่ปัสสาวะคือเยี่ยวอาชาคือม้าพระองค์ท่านอยากเสวยยำไข่เยี่ยวม้าพระพุทธเจ้าค่ะ
นี่มึงอย่าล้อเมียกูได้ไหม
มึง
มึงมาล้อเมียกูว่าหน้าตึงเขาก็ขำไม่ได้
เห็นไหม ห่างคิ้วเสด็จแม่เหมือนหาทางลงไม่ได้
ทำไม
เดี๋ยวมันลงเองยำอันทะปัสสาวะอาชายำไข่เยี่ยวม้าเลยฝ่าบาท
ก็ทำไมไม่สั่งยำไข่เยี่ยวม้าล่ะเมืองพ่อเรียกแบบนี้
มันเป็นคำพูดของเมืองกระหม่อมพุทธเจ้าค่ะ
อ๋อลูก
ใช่แล้วพี่ค่ะเสด็จ
อย่างนี้ง่ายเลยอาหารแบบนี้นี่พื้นๆเอาแบบยากกว่านี้ได้ไหมลูกแม่ครัวเมืองพ่อเนี่ยฝีมือดีสั่งให้มันยากกว่านี้หน่อย
ได้เลยพระค่ะเสด็จพ่อ
ต้องตั้งใจฟัง
กระหม่อมฉัน อยากจะเสวย ลุงกระทืบ มัจฉา มึงทอดพระเนตรเดี๋ยวพี่ค่ะ
หนักกว่ายำอันทะปัสสาวะอาชาอีก รัชดา
ขออีกรอบได้ไหม
ในฐานะที่เจ้าเป็นมหาเล็กคู่พระไทยเจ้าต้องแปลได้
กระหม่อมฉันอยากจะเสวย
อะไรลูก
ลุงกระทืบ มัจฉา มึงทอดพระเนตรนะพี่ค่ะ
ลุมกระทืบ
อะไร
มัจฉา มึงทอดพระเนตร
เขาอยากเสวยอะไร
ลุมกระทืบนี่คือยำ
อ๋อยำ
มัจฉานี่คือปลา
ปลา
กูเอ้ยอะไรนะ
มึง
มึง
อ่ะมึงก็มีมึงต้องมีกูไง ทอดพระเนตรนี่
ทอดพระเนตรนี่อะไร
มองหรือแหล พระองค์ท่านอยากเสวยยำปลากูแลพระพุทธเจ้าค่ะ
ใช่แล้วพี่ค่ะ
ลุมกระทืบ งงตึ๊บเลยลุมกระทืบ
ลุงกระทืบมัจฉามึงทอดพระเนตร
อ๋อถ้าสั่งยำปลากุแลก็เข้าใจกันแล้ว
ยำปลากูแล
อันนี้ก็ง่ายอีกลูก
พี่ค่ะ
เอาที่มันยากกว่านี้เอาที่แบบยากแบบไอ้คนแปลก็แปลไม่ได้อะ
ได้เลยพระค่ะเสด็จพ่อกระหม่อมฉันอยากจะเสวย ปั๊มน้ำมันขอไปก่อนเชื้อเพลิงปั๊มน้ำมันนะพี่ค่ะ
รัชดา ไอ้หนูรัชดา
อะไรนะ ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันขอไปก่อนเชื้อเพลิงปั๊มน้ำมัน
แปลสิลูก ขอบคุณน้องสาวครับ
เอ๊ะจะกินอะไร
หันไปไหนอ่ะ
ปั๊มน้ำมันขอไปก่อนปั๊มน้ำมัน ไอ้ จะกิน
เดี๋ยวไอ้พวกทหารกูไม่ต้องไปช่วยมันกูจะดูความฉลาดของไอ้รัชดา
ปั๊มน้ำมันขอไปก่อน
เอา แปลลูก
ปั๊มน้ำมัน
ปั๊มน้ำมันขอไปก่อนเชื้อเพลิงปั๊มน้ำมันนะ
ปตท.บ๊ายบายบางจาก
<laughs> มึงก็แปลไปเรื่อยมึงก็ค่อยๆแปลสิแกะทีละคำว่าเขาจะกินอะไร
โอ้ ปั๊มน้ำมัน ดังๆดิ ดังๆดิดังๆดังหน่อย
อะไรดังๆ
ปาบอยนุดังๆหน่อยฮะ
เฮ้ย เร็วๆสิหิวแล้ว
เร็วๆสินึกอยู่
อยากกินปั๊มน้ำมันแล้วเนี่ย
ข้างล่างแปลได้แล้วมั้ง
ปั๊มน้ำมันนี่ก็ หอยเชลล์ถูกปะเนี่ย ถูกป่ะหอยเชลล์
มาถูกทาง
ขอไปก่อนก็ผัด
เออ
ปั๊มน้ำมัน
เชื้อเพลิงก่อน
ไฟ
ไม่ใช่เขาบอกว่าปั๊มน้ำมันขอไปก่อนเชื้อเพลิง
เชื้อเพลิง
ปั๊มน้ำมันขอไปก่อน เดี๋ยวเพิง พระองค์ท่านอยากเสวย ผัดชาหอยเชลล์ ผัดชาไปเกี่ยวอะไรกับปั๊มน้ำมัน
ก็เอา
ขอเดชะ
แปลแม่เขาฟัง
ปั๊มน้ำมันนี่หอยเชลล์ ขอไปก่อนนี่ผัด
เชื้อเพลิง
น้ำมันไง
เออ
แล้วก็ปั๊มน้ำมันหอยพระองค์ท่านอยากเสวย หอยเชลล์ผัดจะมาหอยน้ำหอยหัน
หอยเชลล์ผัดน้ำมันหอย
แล้วจะกินอะไรยำเนี่ย
ไม่กินนะ
เออ
โอ้งงที่พาย
มึงบ้าหรือเปล่าไปสั่งอะไรแบบนั้นพูดเก็บตะเข็บเก็บตะขับอะไรไปหมดเลยเนี่ย
เออ
เออ เอาเสวยอะไรอีกลูกสั่งมาอีก
โอ้ พอแล้ว
ฮะ
เดี๋ยวกระหม่อมสั่งไลน์แมนให้เสวย
กำลังสนุกเลย
สั่งดีๆอย่าสั่งผิดนะไม่กินนะ ผมฉันไม่กินนะพี่ยาค่ะ
ขออภัยเมื่อกี้หลุดปาก
เออ
ขอเดชะหม่อมอยากเผยว่า
เอาอยากเหวยบ้างอยากเหวยอะไรลูก
หม่อมอยากกินอาหารอีสาน
อาหารอีสานก็ต้องเป็นพวกส้มตำ
ไม่เอาพ่อแสบปาก
ลาบน้ำตก
เป็นร้อนในอะ
เฮ้ยทางนั้นต้มแซ่บ
ไม่ได้เลยกินไม่ได้
อ่ะแล้ว เสวยอะไรลูกอยากกินอะไรอาหารอีสาน
หนูอยากกินเด้าเงียบ เด้าเงียบพ่อ
พ่อก็กินอาหารอีสานมาเยอะก็ไม่มีนะเมนูนี้
มีพ่อเด้าเงียบอ่ะ
ไม่มีนะ
มีครับ
กาญจนารู้จักไหม ไม่รู้จักนะ
มีเด้าเงียบ
อะไรนะลูกเดาเงียบ
ซอยจุ
ไอ้บ้า ที่มึงทำเขาเรียกเด้าเงียบที่ไหน ไอ้ที่เรียกมาเขาเรียกซอยจุที่ไหน
ซอยจุ ก็ซอยจุนี่ไง
ไม่ใช่
เขาเรียกอะไร
ที่มึงทำเขาไม่เรียกซอยจุ
เขาเรียกอะไรอ่ะ
เขาเรียกซอยยิก ทุเรศ
ไปไปเลยเดี๋ยวเติมดอลลี่ไอให้
นี่เดี๋ยวพ่อให้แม่ครัวจัดการให้เดี๋ยวจะแนะนำบุคคลสำคัญภายในเมืองให้รู้จักนะลูก
คุณเจ้าค่ะ
เงินให้ยืมสัก5-6 แสนไหมพี่คะเสด็จพ่อ
5-6 แสน
ให้ไปเถิดเจ้าพี่
มันก็ไม่มากไม่มัน เอาไปทำอะไรลูก
ขุดบ่อเลี้ยงกุ้งจ้า
ฮะ
แล้วก็บอก
ผายตายหมู่
อะไรกุ้ง
อะไรอ่ะ
พระองค์ท่านเขาเป็นกษัตริย์นักเกษตรยามใดทรงพระเหงาเนี่ยเขาจะคอยตกกุ้งตุ้งกุ้งตกปลา
เอ้ยตกกุ้ง
ตกกุ้งตกปลาพระเจ้าค่ะเขาชอบแบบนี้ก็เลยอยากขุดบ่อเลี้ยงกุ้งเลี้ยงปลาพระเจ้าค่ะ
อ๋อ ไม่ต้องห่วงเดี๋ยวพ่อให้ทหารไปขุดให้นะลูก
คอยขอ
ไม่ต้องกลัวนี่พ่อแนะนำตัวก่อนพ่อธรรมราชา ส่วนนี่ท่านแม่กาญจนา
ถวายบังคมพระค่ะเสด็จแม่เสี่ยวเยี่ยนจือ
เฮ้ย
กาญจนา
ไม่ใช่ลูก
เห็นคิ้วหรือไม่คะ
คิ้วก็อาจจะกระดกนิดหน่อย ส่วนนู่นท่านพี่ธรรมรัตน์
ปู่ฤาษีนารอด
แม่
ไม่ใช่
ไม่ใช่ลูก และนู่นถัดไป
ลูกชายลูกชาย
นั่นคืออารยา
ว่า
พระคู่มั่นของเจ้าอารยาทำความรู้จักกับพี่เขาสิลูก
ผมชื่ออารยาถวายบังคมเจ้าพี่ด้วยไหมคะ
สวยจังเลยจ้า
เฮ้ย
เขาตกใจเลยอุทานออกมาแบบนี้พระเจ้าค่ะ
อ๋อ
สวยจังเลย
สำเนียงแปลกๆ
เจ้าขุนทอง ดังตุ้งมน เมื่อได้ยน อารยา องค์สำ งาม ดังนางฟ้า ทำให้ ตัวข้าหวั่นไหว
เห็นพระองค์ทรงแปลกเกิดรักครั้งแรกเขาแล้ว หัวใจวิววิว คงมีแววถึงไม่ ผ่องแผ้วพึงพาย
สีสุเทพนึกหมันใจ อยากจะเข้าไป ขยำแล้วตบหัวมันให้ขมำแต่เราก็ทำไม่ได้ อยากจะทะลวง จ้วงแทง ไอ้คน ที่มาแย่งสามวัย
เห็นไหมชุดดำๆดั้งโด่งๆอยากจับก้องโค้งดีดไข่
เฮ้ย
ดีดเข่า
มึงยุ่งอะไรท่านราชครู
น่าเกลียดร้องไปได้ไง
แล้ว
บ้า
ท่านขำอะไรอะ
นึกภาพตามแล้วมันจะขำ
นี่ เอาละทุกคนตอนนี้เจ้าสองคนเนี่ย
เจ้าค่ะ
เห็นหน้าค่าตากันแล้วก็พอจะรู้จักกันบ้างแล้ว แต่ว่าพ่อนั้นอยากจะให้เจ้าลองคบหาดูใจกันก่อนที่จะเข้าพิธีแต่งงาน ระหว่างรอปลูกโรงราชพิธีด้วย งั้นพ่อจะให้เวลาเจ้าสองคนสัก 3 เดือนก็แล้วกันนะลูก อยู่ภายในเมืองพ่อไปก่อน
จะได้บอก
ลองคุยคุยกันดู เมื่อครบกำหนด3 เดือน โรงราชพิธีเสร็จเรียบร้อย ถึงวันนั้นจะเป็นงานแต่งงานของเจ้า โดยมีอารยาเป็นคู่แต่งงานนะลูก อยู่ได้ตามสบายเลยไป
เชิญเสด็จผู้เจ้าค่ะ